โอเคกลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้จะมาเข้าเข้าไอ aim training กันนะครับ ก็เป็นอ่าเป็น Murder Mystery นะครับ โอเค วันนี้ผมแค่จะมาแนะนำ map เนาะผมไปเจอมาเผื่อทุกคนยังไม่รู้จักกันนะครับ ทุกคนสามารถเลือกแบบได้นะ ผมจะเลือกเป็นแมนชั่นนี่แหละหมดละ เนี่ยเราสามารถปิดได้นะ แล้วผมเลือกเดอโปมานะครับ เนี่ยก็จะง่ายๆประมาณนี้เลยไม่ได้ยาก อ๋อเดี๋ยวผมจะเอาเป็น camper ไป camper camper ปืนอยู่นู่น เราต้องเก็บปืนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ก็แอบมาดูนิดนึงละ อันนี้คืออะไร อ่า อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้มากที่สุดนะครับ นี่เป็น jumper เนี่ย อ่า ghost แล้วก็ moving moving head user อันนี้คืออะไรผมไม่รู้ อันนี้คือผมไม่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เดี๋ยวดิติก นะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลย อ่า มันก็จะแคมป์แบบนี้เลยนะ อันนี้คือไม่ผ่าน นี่คือไม่ผ่านหลักการ เอาใหม่ เอาใหม่ ผมจะลองใหม่ปืนอยู่โน่น ตรงนี้จะยากนิดนึงเลยนะครับ ก็ <laughs> คือผมยิงไม่โดนอ่ะ สเตนสติลมันมีหลายโหมดนะ มี มีอันนี้ด้วยเนี่ย มีโยน มีเนี่ย มีหนึ่งหนึ่งมีด เนี่ย แค่นี้ พี วี พี ก็ มี อ่า no เอ็น พี ซี fun เอฟ เอฟ เอ ไอ้ก็คือจะไปแมปอื่นนะครับ เดี๋ยวดู นี่นะ ทดลองกับคนแบบนี้น่าจะง่ายสุดนะ สำหรับผม โอ้โหอย่าเกย์อย่าเกย์ไอ้ไม่ชอบ ไอ้ไม่ชอบเกย์ โอ้โห ไม่ได้ดูข้างหน้าเลย อ่าผมลองมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะ เปิดเปิด อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็จะลองดูแล้วครับ จะเล่นตัวอย่างเล็กเลย เป็นตัวนาจาร โอ้โห ให้ยิงไงครับเนี่ย ทุบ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 นี่ไงโดนอันนี้คือโดนไง โอ้โห คนนี้เขาน่าจะเอ็มแมนมั้งไม่รู้ไม่แน่ใจตัวเขาเล็ก ผมยิงไม่โดน ใครได้วะ โอ้ยฟอร์มเซียนมาไอ้น้อง โอ้โหโดนยิงผมมองไม่เห็นนะ โอเคครับก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปนี้มีแล้วนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดอะไรก็ได้กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเวลาผมลงคลิปใหม่เวลามาแจกสูตรอะไรเจ๋งๆจะได้รู้ทันกันนะครับ นี่ไงคลิปสุดท้ายก่อนไปบ๊ายบายครับ